ราคามันสำปะหลัง ณ ตลาดกลางและตลาดสำคัญ ประจำเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคามันสำปะหลังหัวมันโรงแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชลบุรี สองบาทห้าสิบห้า ถึง สองบาทหกสิบ ระยอง สองบาทเจ็ดสิบ ถึง สองบาทเจ็ดสิบห้า ฉะเชิงเทรา สองบาทหกสิบห้า ถึง สองบาทแปดสิบห้า สระแก้ว สองบาทห้าสิบห้า ถึง สองบาทแปดสิบห้า ปราจีนบุรี สองบาทแปดสิบ จันทบุรี สองบาทเจ็ดสิบห้า นครราชสีมา สองบาทสี่สิบห้า ถึง สองบาทแปดสิบห้า กาฬสินธุ์ สองบาทห้าสิบห้า ถึง สองบาทหกสิบ ร้อยเอ็ด สองบาทแปดสิบห้า มหาสารคาม สองบาทหกสิบห้า ถึง สองบาทเจ็ดสิบ ขอนแก่น สองบาทแปดสิบ อุดรธานี สองบาทเจ็ดสิบ กากแห้งโรงอัด ชลบุรี สี่บาทเก้าสิบ ถึง ห้าบาท โคราช สี่บาทหกสิบ ถึง สี่บาทแปดสิบ นครสวรรค์ ห้าบาทสิบ โรงงานอาหารสัตว์ มันเส้น แปดบาทสี่สิบ ถึง แปดบาทห้าสิบ มันเม็ด แปดบาท กากแห้ง ห้าบาทห้าสิบ ถึง ห้าบาทหกสิบ ข้าวโพด สิบสองบาทห้าสิบ ถึง สิบสองบาทเจ็ดสิบห้า แป้งมันสำปะหลัง ในประเทศ สิบห้าบาทยี่สิบ ต่างประเทศ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อตัน ส่วนราคาอื่นๆ ณ ตลาดกลางและตลาดสำคัญ เชิญชมได้ในตารางเลยครับ